ก็เรียกได้ว่ากลายเป็นเกมวอลเลย์บอลลีกอาชีพของเกาหลีใต้ที่เป็นกระแสเลื่องลือกันไปในทันทีนะครับสำหรับการโคจรมาพบกันระหว่าง Pink Spider นะครับที่มีเจ๊คิมคิมยอนคยองครับอยู่กับทีมแล้วก็ฮุนไดซึ่งมีน้องสองวิภาวีสีทองอยู่กับทีมครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าเกมนัดนี้มันไม่ได้เป็นเกมเล็กๆเลยครับเพราะมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง เค บี เอส วัน ด้วยนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งเกมที่โอ้โหใครดูเกมนี้บอกเลยโคตรปวดหัวนะครับมุมกล้องอินเตอร์แบบสากลสุดๆแถมเกมก็เดือดเกมก็มันแบบสุดๆครับต้องสู้กันถึงห้าเซตเลยทีเดียวก่อนที่จะเป็น Pink Spider ของเจ๊คิมที่เกมนี้ตบโคตรดุเกาหลีร้องเลยครับตบไปสามสิบแต้มนะครับเอาชนะฮุนไดของน้องสองวิภาวีไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดครับสามต่อสองเซตครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และเซตที่ห้า สิบห้าต่อเก้า ประเด็นสำคัญในเกมนี้ต้องเล่าเลยครับว่าโอ้โหมีการพูดถึงฟอร์มอันไร้เทียมทานของเจ๊คิมชั่วโมงนี้โหดจริงๆครับคุณผู้ชมนะยิ่งอายุเยอะยิ่งดุกว่าเดิมด้วยซ้ำนะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยฮุนไดมาดีจริงๆครับแม้ว่าจะเป็นทีมเยือนก็ตามนะแต่พอเสียเซตแรกก็กลับมาได้อย่างสวยหรูในเซตที่สองแล้วก็เซตที่สามโดยเฉพาะนะครับฟอร์มของน้องสองวิภาวีสีทองเกมนี้สถิติชี้ชัดเจนนะครับว่าเธอเหนียวสุดๆเป็นจอมขุดช่วยทีมตลอดทั้งเกมนะครับพยายามขุดนะเป็นลำดับสองเลย สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะขณะที่อีกหนึ่งคนเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเธอขุดได้ ห้าจุดสอง เกมลุกก็ดีเกมรับก็เหนียวนะฮุนไดเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าดีครบเครื่องจริงๆแต่สิ่งที่มันความแตกต่างในเกมนี้ก็คือฟอร์มของคิมยอนคยองเนี่ยครับชั่วโมงนี้บอกเลยไร้เทียมทานในลีกเกาหลีใต้โหดมากนะครับทั้งเกมรุกเกมรับเธอคือนักกีฬาตัวความหวังไปเลยคือเล่าแบบนี้นะครับว่าคิมยอนคยองเองเนี่ยหลังๆเนี่ยพอเริ่มเปิดโควต้าเอเชียมาเนี่ยดูเหมือนเธอจะมีความมุ่งมั่นเป็นพิเศษนะเพราะได้เจอกับนักกีฬาใหม่ๆนักกีฬาต่างชาติอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เจ๊คิมแกใส่สุดแล้วใส่สุดแล้วศักยภาพเป็นนักกีฬาระดับโลกอยู่แล้วเนาะมันก็เลยได้เห็นเกมที่แท้จริงว่าเกมนี้มันเดือดจริงๆนะครับแต่เรื่องที่กลายเป็นกระแสเลื่องลือก็คือเรื่องหลังเกมเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมานะครับว่าตอนนี้ Pink Spider ไร้เทียมทานแบบสุดๆครับคุณผู้ชมเป็นจ่าฝูงของตารางชนะเจ็ดนะโหดมากๆเลยทีเดียวนะทิ้งห่างอันดับสองและอันดับสามไปแล้ว ซึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะครับในเกาหลีหลังคอมเมนต์เนี่ยก็มีการพิมพ์มาว่า ถ้านัดนี้ Pink Spider ไม่มีนักกีฬานะครับอย่างเจ๊คิมอยู่กับทีมเนี่ยฮุนไดน่าจะชนะไปแล้วนะครับเพราะเปอร์เซ็นต์บอกชัดเจนว่า ศักยภาพของฮุนไดวันนี้เตรียมการมาดีมากแต่ผมว่ามันมาเละช่วงปลายเซตที่สี่แล้วก็เซตที่ห้านี่พังไปเลยจริงๆฮุนไดเล่นดีนะครับน้องสองวิภาวีเนี่ยติดท็อปสามในการโหวตของแฟนๆเลยครับเพราะว่าเธอมีทั้งจังหวะเหนียวแน่นช่วยเกมรับของทีมได้เป็นอย่างดีแต่ว่าก็ต้องยอมรับแหละด้วยประสิทธิภาพด้วยศักยภาพในวันนี้ Pink Spider กำลังแรงแบบสุดๆก็ต้องขอเชิดชูแล้วก็ซูฮกนะครับฟอร์มของเจ๊คิมมาตรฐานสูงจริงๆนะคุณผู้ชมที่ชมเกมนี้อยู่คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับคุณผู้ชมต่อเนื่องกันที่ประเด็นของพรพรรณเกิดปราชญ์เพิ่มกันอีกสักนิดนึงนะครับล่าสุดสื่อเกาหลีเองนะครับมีการลงบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับกัปตันผู้นะครับที่สามารถปรับตัวเข้าร่วมกับการแข่งขันลีกวอลเลย์บอลหญิงของเกาหลีใต้ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นที่เรียบร้อยเกาหลีใต้ยกสถิติของเธอในเกมล่าสุดว่าไร้เทียมทานนะครับมีอัตราความสำเร็จร่วมในการโจมตีสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็มีประสิทธิภาพในเกมรับสูงถึง ห้าสิบสี่จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ พรพรรณกำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town ในเกมนัดล่าสุดด้วยนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยสามารถจัดการบริหารรับหน้าที่ตำแหน่งเซตเตอร์ได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจนะครับสามารถยกระดับทีม ไอ บี เค Altos ที่ในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลฟอร์มทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นอกจากนี้ครับสื่อของเกาหลีใต้เองยังได้พูดถึงพรพรรณเกิดปราชญ์ในแง่มุมที่น่าสนใจเพราะว่าพรพรรณเองเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เรื่องของการเซตบอลให้กับเพื่อนร่วมทีมเท่านั้นข้อดีข้อหนึ่งที่เกาหลีใต้ยกย่องเธอเป็นพิเศษก็คือบทบาทในฐานะผู้นำในสนามโดยเฉพาะการบัญชาการเกมรุกที่ทำได้งามหยดจริงๆจนตอนนี้เพื่อนเพื่อนร่วมทีมของเธอนะครับต่างพูดเป็นกระแสเสียงเดียวกันนะครับว่าตอนนี้พรพรรณกลายเป็นตัวทีเด็ดสำคัญนะนอกจากนี้สื่อเกาหลียังมีการพูดถึงการที่พรพรรณเนี่ยเป็นผู้สืบทอดตำนานต่อเนื่องจากซาร่านุศราต้อมคำด้วยนะครับคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นานๆทีเกาหลีจะจัดหนึ่งบทความยาวๆแบบนี้ให้เราคนดูคนชมได้มีความสุขกันนะครับคุณผู้ชม ไปต่อกันที่ลีกวอลเลย์บอลหญิงของญี่ปุ่นกันบ้างครับคุณผู้ชมมาพูดถึงฟอร์มของทีมชัชชุอร โมกศรีอย่างวิกตอริน่าฮิเมจิกันหน่อยครับล่าสุดต้องยอมรับแบบตรงไปตรงมาว่าณปัจจุบันพวกเธอไร้เทียมทานแบบสุดๆจริงๆครับเมื่อเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นฝ่ายเอาชนะ จี เอส เอส โตเกียวซันบีมไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบสอง ยี่สิบห้าต่อเก้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีในเกมนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าโคตรสุดโคตรสู้กระดูบินของแท้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าเกมนัดล่าสุดครับตัวของบุ๋มบิ๋มเนี่ยสามารถเป็นตัวหลักในการทำแต้มได้น่าสนใจนะ จังหวะทำแต้ม สิบเก้า ครั้งจากการตบเนี่ยทำได้ เก้า คะแนนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตบหัวเสาทำได้ หนึ่ง แต้มเนาะมีบล็อก หนึ่ง คะแนนด้วย โดยรวมผลงานประสิทธิภาพยังอยู่ในระดับสูงของทีมอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับกันแบบตรงไปตรงมาครับว่าลีกดิวิชั่นสองของญี่ปุ่นยังห่างมากๆกับมาตรฐานลีกหนึ่งของพวกเขาเนาะณปัจจุบันนะครับ เอาสถิติสรุปให้เห็นภาพเนี่ย ตัวของบุ๋มบิ๋มทำสกอร์รวมไปแล้วจาก สี่ เกมเนี่ย หกสิบสาม แต้มนะครับ แถมยังติดอยู่ในตำแหน่งตัวท็อปเรื่องของการบล็อกบอลด้วยนะครับ คุณผู้ชมนะ ก็ถือว่าเป็นตัวแบบตัวเก่งของทีมอะที่เรียกว่าผมว่ายังไงสบายๆอยู่แล้ว แต่เรื่องของการลุ้นรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมนะครับ เจ ทู นี่ ผมว่าได้ลุ้นเหมือนกัน ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับการดูถ่ายทอดสดทาง YouTube ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นนี้กันได้เลยนะครับ อีกหนึ่งคนที่ก็ comeback กลับมาทำผลงานได้น่าประทับใจเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นตัวของอัจฉราพรคงยศครับ ล่าสุด เอ็น เอ ซี Red Rocket เนี่ยต้นสังกัดของเธอ ยกพลบุกไปเยือนทีมที่ฟอร์มแรงเหมือนกันนะครับ อย่างอารันมานะครับคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้เนี่ยตัวของ เอ็น อี ซี บุกไปเอาชนะ สาม เซตรวดเลยนะครับ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม แล้วก็ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ตัวอัจฉราพรเกมนี้นะครับ บทสรุปของเธอถือว่าน่าสนใจนะครับทำแต้มเป็นว่าเล่นเลยนะครับ จู่โจม สิบสี่ แต้มนะ จากหัวเสาอีก หนึ่ง แต้ม แล้วก็มีการบล็อกไปถึง สี่ ลูกเลยทีเดียวครับ โดยรวมแล้วนี่สถิติเกมนี้ถือว่าอัจฉราพรร่างทองแบบสุดๆเลยครับ คุณผู้ชมนี่เรียกว่าเป็นสีสันที่แบบนักกีฬาไทยของเราได้รับโอกาสลงสนามในญี่ปุ่นต่างก็พาเหรดทำผลงานดีด้วยกันทั้งนั้นเลยทีเดียวนะครับ ขณะที่บทสรุปนะฮะ ดาร์บี้แมตช์ไทยในการแข่งขันลีกของญี่ปุ่น วันนี้โตโยต้าควีนซี่ครับ เปิดบ้านแพ้คุโรโบะคุโรเบะอัลคาเรียสนะครับ ที่มีตัวของน้องบีม พิมพิยา ก๊กรัมย์และโตโยต้ามีเตยหัตถยา บำรุงสุขไป สามสอง นี่คือเซอร์ไพรส์มากนะครับคุณผู้ชมนะ เป็นเกมเดือดสู้ถึง ห้า เซตนะ แล้วก็ต้องยอมรับแหละว่าเกมนี้สุดยอดและก็สุดมันจริงๆครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตผลการแข่งขันวอลเลย์บอลแล้วก็เบื้องหน้าเบื้องหลังในเกมดังกล่าวนะ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดๆนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ คุณผู้ชม